สถานการณ์ความวุ่นวายในอิหร่านยังไม่มีแนวโน้มจะยุติลงง่ายๆนะครับหลังจากศาลสูงสุดของอิหร่านมีคำสั่งประหารชีวิตผู้ประท้วงคนแรกฐานใช้มีดทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาขณะที่องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนออกมาเตือนว่ารัฐบาลอิหร่านอาจจะใช้การประหารชีวิตเป็นเครื่องมือในการยุติการชุมนุม
بودن خیابان ستارخان از چه تجهیزاتی استفاده می‌کنه؟
پنجاه تا ماشین پشت این ترافیک که درست کرده بودن گیر کردن،
รัฐบาล อิหร่านประหารชีวิตผู้ ประท้วงรายแรกที่ถูก ตัดสินว่ามีความผิด
به طوری که کامل بسته بود.
จากการชุมนุมประท้วงต่อต้านรัฐบาลด้วยการแขวน
متهم فوق‌الذکر در تاریخ سه هفت هزار و چهارصد و یک
คอเมื่อวานนี้ โมเซนเชการีวัย ยี่สิบสาม ปี ถูกศาลตัดสินประหารชีวิตในข้อหาเป็นปฏิปักษ์ต่อพระเจ้า หลังศาลตัดสินว่ามีความผิดฐานกีดขวางการจราจร และใช้มีดทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ในกรุงเตหะราน
ماشینی
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน โดยเขาถูกจับกุมในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ซึ่งเป็นช่วงเวลาหลังเกิดการประท้วง เพื่อแสดงความไม่พอใจต่อการเสียชีวิตของมาซาอามินี หญิงอิหร่านวัย ยี่สิบสอง ปี ในข้อหาฝ่าฝืนกฎ ไม่สวมฮิญาบหรือผ้าคลุมศีรษะของหญิงมุสลิมในพื้นที่สาธารณะเพียงหนึ่งสัปดาห์ ก่อนที่เชการีจะถูกศาลสูงสุดตัดสิน
متهم است به یک محاربه از طریق کشیدن سلاح به قصد جان مردم و ایجاد رعب و وحشت و سلب آزادی و امنیت مردم و منجر به ناامنی در آن محیط. دو، تمرد نسبت به مأمور بسیج در حین انجام وظیفه با بکارگیری سلاح.
เชการีให้การสารภาพในชั้นศาลว่าเขาร่วมมือกับคนที่ชื่อว่าอาลี อาลีเสนอเงินจำนวนมากให้เขาเข้าร่วมการจลาจล และให้มีดยาวกับเขา Amnesty International เตือนว่าอาจมีชาวอิหร่าน ยี่สิบแปด คน ถูกตัดสินประหารชีวิต เพราะรัฐบาลจะใช้โทษประหารชีวิตเป็นเครื่องมือในการยุติการชุมนุม ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของทางการอิหร่านระบุว่าผู้ต้องหาบางส่วนจะถูกตัดสินประหารชีวิตในข้อหาแสดงความเป็นปฏิปักษ์ต่อพระเจ้าและการคอร์รัปชันบนโลก ด้านองค์การสหประชาชาติเรียกร้องให้อิหร่านยุติการประหารชีวิตนักโทษจากการประท้วง นอกจากนี้สหรัฐกำลังผลักดันให้ขับไล่อิหร่านออกจากการเป็นคณะกรรมาธิการว่าด้วยสถานภาพสตรีขององค์การสหประชาชาติเพื่อส่งเสริมสิทธิสตรี กามาลาแฮร์ริส รองประธานาธิบดีสหรัฐระบุในแถลงการณ์ของทำเนียบขาวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าอิหร่านปฏิเสธสิทธิสตรีและปราบปรามประชาชนของตัวเองอย่างโหดร้าย จึงไม่เหมาะสมต่อการอยู่ในคณะกรรมาธิการชุดนี้ ด้านสหภาพยุโรปเตรียมให้การสนับสนุนและคาดว่ามตินี้จะผ่านอย่างท่วมท้น ขณะที่คณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติลงมติให้ตรวจสอบการจัดการประท้วงในอิหร่าน ด้านรัฐบาลเตหะรานยื่นจดหมายถึงองค์การสหประชาชาติว่าสหรัฐกำลังใช้ระบบขององค์การสหประชาชาติเอื้อผลประโยชน์ต่อเป้าหมายทางการเมืองของตัวเอง
این اقدام آمریکا عملاً در مسیر زیر سوال بردن حق رأی کشورهای مستقل در این سازمان هست.
นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนเปิดเผยว่าในขณะนี้มีผู้เสียชีวิตจากการประท้วงแล้ว สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ราย และมีผู้ประท้วงถูกจับกุมแล้วกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คน กัญญาณัฐ เตโชติอัศนี Thai PBS รายงาน